คุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการออกนอกบ้านค่ะ วันนี้พายพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เลคทาโฮสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ค่ะ เห็นวิวทะเลสาบแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเราอยู่กันที่เมืองทองธานีใกล้ๆแค่นี้เองค่ะ ขึ้นทางด่วนแป๊บเดียวถึงเลยนะคะ และแน่นอนว่าวิวริมทะเลสาบแบบนี้ วันนี้ออกนอกบ้านจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากการเล่นกีฬาทางน้ำนั่นเองค่ะ ต้องเป็นแบบแนวๆนี้หน่อยค่ะ แนวๆนี้นะคะ ให้ทายว่าเป็นกีฬาอะไร ลามโนราค่ะ <laughs> ไม่ใช่นั่นคือกีฬา jetsurf นั่นเองค่ะ แต่ว่าหลายคนอาจจะงงๆ jetsurf คืออะไร ไม่คุ้นหูใช่ไหมล่ะคะพายเองก็ไม่คุ้น แต่ว่าวันนี้เรามีคนที่จะให้คำตอบเราอยู่ด้านในแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเจอเขากันเลยค่ะ ตามมาเลย ไปลามโนรากันค่ะ เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่น jetsurf นะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกีฬาชนิดนี้กันก่อน ซึ่งจะพูดคุยกับใครไม่ได้เลย นอกจากเจ้าของที่นี่ สวัสดีค่ะพี่อนันต์
สวัสดีครับ ต้องขอแก้ข่าวหน่อยนะครับ ที่จริงแล้วไม่ใช่ของเป็นพนักงานคนแรกเท่านั้นเอง
อุ๊ย <laughs> ก็ได้เหมือนกันไหมคะ
ประมาณนั้นนะครับ
ก็ถือว่าเอาเรียกเอาเรียกว่าหุ้นส่วนใหญ่ละกัน
ครับผมอนันต์ลิ้มประเสริฐนะครับ ก็ บริษัท ANAN Club นะครับ ผู้จัดจำหน่ายแล้วก็มาถึงเรานำเข้าสินค้าอุปกรณ์ทางน้ำนะครับเป็นหลัก นะครับ ก็ มีตอนนี้ที่ที่เราทำที่ ANAN Club เนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นแคมป์ของ Jetsurf Club ทั่วโลกนะครับ ซึ่งมาถึงเนี่ยเราก็กำลัง build up ตัวธุรกิจตัวนี้ในเมืองไทย นะครับ ส่วน Jetsurf เนี่ยตอนนี้เรามี สนับสนุนการแข่งขันนะครับไปร่วมกับ Jet Ski Pro Tour นะครับเรามีการแข่งขันปีหนึ่งเนี่ยประมาณห้าอีเวนต์นะครับเราก็จะเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเพื่อจัดการแข่งขัน jetsurf
ทีนี้กลับมาพูดถึง ANAN Club ที่นี่
ครับ
ที่นี่มีความเป็นมายังไงคะ
ที่นี่ความเป็นมาก็คือว่าใช้ใช้การวางแผนประมาณห้าปีในการเข้ามาคุยกับพื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเราก็โชคดีต้องขอบคุณโควิดนะครับซึ่งให้โอกาสเรา ได้มาเช่าอยู่แล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็เห็นความสำคัญนะครับว่าเป็นกีฬาที่ดีนะครับเหมาะที่จะมาลงที่ เมืองทองธานีตรงตรง Lake เมืองทองธานีเนี่ยนะครับซึ่งเป็น location ที่มาง่ายคุณจะอยู่ไหนส่วนไหนของกรุงเทพ นะครับก็สามารถถึงได้ภายในครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้คือข้อดีของ location ของทาง Lake เมืองทองธานีนี่นะครับคือจริงๆแล้วตั้งใจมองไว้นานแล้ว ถ้าเป็น lake อื่นผมก็ไม่ไปครับ
อ๋อ คือต้องเป็นที่นี่เท่านั้นเหรอคะ
ต้องเป็นที่นี่เท่านั้นครับ
jetsurf เนี่ยเราเราก็ตั้งใจมาเปิดที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่า น้ำที่นี่สะอาดมากสองเอ่อ facility อย่างเช่นโรงแรมร้านอาหารแล้วสิ่งแวดล้อมมันมีการเตรียมพร้อมเรียบร้อยมาแล้วต้องนานมีที่จอดเรือมีทุกอย่างหมดนะครับซึ่งมาถึงเนี่ยผมถึงบอกว่าห้าปีคุ้มครับในการรอ คุ้มครับ
ซึ่งจริงๆแล้วกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬาทางน้ำแบบใหม่หรือเปล่าคะหรือ
ใช่ครับเออจริงๆแล้วกีฬาตัวนี้มันใหม่มากสำหรับเมืองไทยแต่ว่าที่เมืองนอกเนี่ยมันเป็นกีฬา water sport ชนิดใหม่จริงๆของโลกนะครับมันมาถึงเนี่ยถามว่าดียังไง นะครับเพราะมันเป็นกีฬาใหม่ก็คือ jetsurf เนี่ยมันเป็นบอร์ดนะครับซึ่งมาถึงเราใส่เครื่องยนต์ไปแล้วก็ใส่มอเตอร์เข้าไปในรุ่นไฟฟ้าใช่ไหมครับซึ่งมันสามารถที่จะวิ่งความเร็วได้ประมาณหกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับมันแข่งขันได้เลยแล้วก็ข่าวดีคือเข้าโอลิมปิกแล้ว
โอ้ล่าสุดก็คือพี่อนันต์เพิ่งจัดแข่งขัน
นะครับ
jetsurf ไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่ระยอง
เป็นไงบ้างคะมีแบบว่าผลตอบรับมีการแบบเข้าแข่งขันเยอะไหม
เอาละปีนี้หลังจากเเราผ่านวิกฤตโควิดมานะครับเราเริ่มมีการเปิดแข่งขันฉะนั้นสนามที่ระยองเนี่ยนะครับเเราที่จริงแล้วเป็นสนามที่สามแล้วนะครับ ผู้เข้าร่วมแข่งขันมีมากขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นสนามแรกมาถึงก็ต้องลงเองเหมือนกันมีอยู่สี่บอร์ด นะครับมีนักกีฬาอยู่สี่คนก็เลยข้าพเจ้าก็เลยต้องลงเอง
ลงเองเหรอคะ <laughs> อยากเห็นภาพมากเลยอะค่ะว่าจะแบบว่า
เกือบตาย
<laughs> แต่ว่ายังไหวอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ต้องฟิตหน่อยเนาะ รู้สภาพเลย
<laughs> อุ้ยแต่ว่าจริงๆแล้วคือต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้าโอลิมปิกกันต่อไปมันต้องเป็นที่ฮิตแบบมากขึ้นแน่นอนในประเทศไทย
จริงๆแล้วเราจะต้องใช้เอ่อเราจะต้องคัดเลือกนักกีฬาตอนนี้เรา include เข้ามาเพื่อให้เข้าร่วมการแข่งขันก่อนในปีแรกนะครับส่วนปีหน้านะครับก็คงต้องซ้อมกันจริงจังแล้วล่ะนะครับซึ่งมาถึงพอปีถัดไปเนี่ยนะครับเราจะต้องไปที่ฝรั่งเศสเพื่อไปจอยเอ่อการแข่งขันโอลิมปิกนะครับฉะนั้นมาถึงเนี่ย ถามว่าเวลาค่อนข้างสั้น ต้องรีบ <laughs> ต้องรีบแล้วครับ นั้นไม่มีโอกาส
อ่ะนั่นคือสำหรับคนที่เป็นนักแข่งแล้ว แต่สำหรับมือใหม่อย่างพาย วันนี้คือตั้งใจมากว่าอยากจะมาลอง แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างคะ
แต่อย่างน้องพายเนี่ยผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะชื่อก็บอกแล้วว่าพาย นะครับก็ก็คงต้องใช้มือพายเอานะครับ
พายอย่างเดียวนะคะ หมายถึงว่าแคนูเหรอคะ
<laughs>
ไม่ใช่ jetsurf เหรอคะ
เดี๋ยวจะเซิร์ฟนั่นแหละครับคอยพายเอาก็ได้นะครับ
โอเคได้ค่ะ จริงๆแล้ว พี่อนันต์บอกว่ากีฬา jetsurf ในประเทศไทยกำลังฮิตมากขึ้น เป็นเพราะว่ามีต่างชาติที่เขาหนีหนาวมามาเล่นที่นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือ ANAN Club เราเราจริงๆแล้วเนี่ยเรา plan มาประมาณ หลายปีอยู่นะครับสามปีแรกที่ที่เราทำเนี่ยนะครับเราเรารู้ถึงพฤติกรรมของของคนต่างชาตินะครับซึ่งในกลุ่ม jetsurf เนี่ยเป็นกลุ่มที่ เอ่อ selective ก็คือค่อนข้างมีระดับ นะฮะมาสินค้ามันไม่ถูก <laughs> ต้องบอกอย่างนั้นก่อน
มันไม่ถูกนะคะ
อ่าแต่ว่า ในต่างประเทศมันก็จะหนาวนะครับตอนนี้เกาหลีก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ก็หวังว่าทั่วโลกอย่างเช่นทำโซนยุโรปต่างๆพวกนี้ก็ จะเข้ามานะครับเพราะว่าเราได้เตรียมการมาประมาณสามปีในการสร้างคลับนะครับในแต่ละที่นะครับตอนนี้เราก็ที่จริงเริ่มต้นที่หัวหินก่อนเพราะว่าเป็น location ที่หายากนะครับแล้วก็มาได้ที่เมืองทองธานีเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าพวกนี้นักกีฬาพวกนี้ต้องการมาฝึก นะครับต้องการมาฝึกฉะนั้นจะหนีหนาวเข้ามาเพื่อจะมาฝึกนะครับฉะนั้นมาถึงเราก็เตรียมเรื่องของ Facility ไว้นะครับในความสะดวกสบายที่พักอาหารอันนี้เป็นส่วนสำคัญนะครับซึ่งมาถึงเนี่ย location ของ เอ่อเมืองทองธานีเนี่ยถึงบอกว่าสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ดีที่สุดในโลกเลยนะครับ
ความแตกต่างระหว่างทะเลเล่นในทะเลกับเล่นในบึงก็คือหนึ่งก็คือการควบคุมความปลอดภัย
ถูกต้องครับ
สองมีอะไรอีกไหมคะ
ก็จริงๆแล้วมันไม่มีคลื่นไม่มีลม
อ่า
นะครับนั่นคือส่วนสำคัญในการฝึกหัด jetsurf ในในในระดับแรกฉะนั้นมาถึงปุ๊บเนี่ยมันสามารถ โอเคพร้อมเมื่อไหร่ลงได้เลยนะครับบางที อย่างผมอยู่ที่หัวหินซอยร้อยห้านะครับโครงการของเบลล่าคอสตาอย่างเงี้ยเราไปทำ water sport ที่นั่น ปัญหาเยอะมาก คลื่นตอนนี้สองเมตรกว่าสามเมตรเอ่อมันเล่นอะไรไม่ได้จริงๆก็มาถึงก็ ลูกค้ามาแล้วก็รู้สึกผิดหวังว่าโอ้ฉันไม่ได้เล่นนะครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สนใจก็ ลองมาเล่นที่นี่ได้ ANAN Club เมืองทองธานี
ครับผม
เชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็ ก็มาถึงติดต่อได้โดยตรงนะครับก็ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า สอง ห้า สาม สี่ ห้า หรือเอ่อ add ไลน์มาที่ ไลน์ แอด Official นะครับ แอท ANAN Club นะครับง่ายๆเดินมาถึงปุ๊บก็ส่วนสนใจเรื่องสินค้าอะไรต่างๆก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ มิสเตอร์โบ๊ทแมน ดอท เน็ต ไม่มีจุดนะครับ มิสเตอร์โบ๊ทแมน ดอท เน็ต นะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณพี่อนันต์มากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถึงเวลาที่หนูต้องไปเล่นแล้วค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้หนูจะรอดหรือว่าจะร่วงเพราะว่าไม่เคยเล่นเลยพี่อนันต์
โอเคไม่ต้องห่วงครับเรามีครูมืออาชีพ ทั้งหล่อและเซ็กซี่นะครับเตรียมไว้ให้น้องโดยเฉพาะเลย
อุ๊ย หนูมีกฎข้อเดียวเท่านั้น
ครับ
ห้ามใส่เสื้อ
โอ้ เอางั้นเลยเลย
<laughs>
แต่ที่นี่เขาใส่เสื้อแต่ไม่ใส่กางเกง
ได้
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs> ก็พูดตรงๆกันไปเลยค่ะว่าเริ่มละ
<laughs> ได้เลยครับ น่ากลัวมากค่ะ
<laughs> หนูขอไปเล่นเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยี่วู้ เออเฮ้ยกลับมา กลับมานี่ไปไหน
<laughs>
อุตส่าห์เรียกแล้วนะนี่ก็ทำเมินชื่อหลงลีกับไม่ต้องหลงทางก็ได้ไหม
ก็ขอหล่อนิดนึง
โอ้ย ก็คือหล่อแล้วก็เชิดเลยนะคะเชิดห้าเชิดสิบสวัสดีค่ะหลงลี
สวัสดีครับ
แหมคุณผู้ชมคะวันนี้จะมาเล่นกิจกรรมที่มันสนุกสนุกทั้งทีนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกของพายด้วยมาคนเดียวมันก็จะอายคนเดียวนะคะเราก็เลยจะต้องพาพาน้องมาด้วยนะคะก็คือน้องหลงลีนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ชื่อหลงลีนะครับ เป็นลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ครับ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับผม
โค
ครับ <laughs>
ที่มาของที่มาของชื่อเธอคืออะไร
เอ่อผมเป็นลูกครึ่งไทยสิงคโปร์ไง คุณพ่อก็ตั้งชื่อแบบออกแนวจีนๆหน่อย เป็นหลงซื่อลีชื่อจริง
อา
หลงซื่อนามส่กุลลี ครับผม
ชื่อน่าหลงมาก น่ารักมากหลงลีตอนนี้เรามีผลงานอะไรอยู่บ้างคะ
ก็มีทั้งซีรีส์ครับโฆษณา แล้วก็รับรีวิวทั่วไปครับผม
ก็คือวันนี้ก็คือชอบโปรดิวเซอร์มากเพราะเลือกผู้ชายได้ถูกใจมากนะคะแล้วหลงลีเคยเล่น บอร์ดหรือเปล่าเห็นเมื่อกี้ถือบอร์ดมา
อ๋อถือเป็นพ่อไปเฉย
ปกติเป็นคนชอบออกกำลังกายไหม
ปกติชอบมากครับ ปกติลงออกกำลังกายแบบมวยไทย
มวยไทยแบบ
ใช่
จริงจังเลยปะ
จริงจังลงต่อยเป็นอาชีพเมื่อก่อน
งั้นพี่จะไม่พูดอะไรที่แบบมันขัดหูขัดตาแล้วกัน
พูดได้พูดได้พูดได้
อย่าต่อยพี่นะ
เอาไม่ต่อยอ่ะ
พี่เหมือนกระสอบทรายอยู่ด้วย สัญญากันก่อน
สัญญาครับสัญญา
สัญญาคิมิโนโตะนะโกนามาเกตมานะเกโกเพลงขึ้นเอง
ทำซาวเองอ่ะ
เพลงขึ้นเองเลยค่ะโอเคแล้วอย่างวันนี้เราจะมาเล่น jetsurf
ครับผม jetsurf
รู้จักกีฬาชนิดนี้ไหมคะ
เคยเห็นผ่านๆดีกว่า
แต่ไม่เคย
ไม่เคยคิดจะอยากจะรู้จักเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่าเป็นกีฬาทางน้ำหลงหลงก็แบบกลัวกีฬาทางน้ำด้วยไง แต่วันนี้
ว่ายน้ำว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย
เป็น
โอเค
แต่เปิดใจเลยวันนี้
เปิดใจกับกีฬา
เปิดใจ ครับพี่ได้เหรอ สร้างเสาเองอีกแล้วอ่ะ
พี่เล่นฉันกลับแต่วันนี้ไม่ต้องห่วงเลยพี่มีครูมาสอนเราด้วย
โอ
พ้ร้อมไหม
พร้อมครับ
โอเคค่ะเชิญครูหวานเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าอันนี้แนะนำตัวเลยค่ะครู
ค่ะ ชื่อน้ำหวานนิพพรหนุราชนะคะ ค่ะ ก็เป็นนักแข่ง jetsurf อยู่
อื ม
โอเคค่ะ แล้ววันนี้ถ้าพวกหนูจะมาลองเล่นสิ่งที่ควรรู้เลยกับสำหรับการเล่น jetsurf คืออะไรคะ
อ่ารู้หลักการทำงานของมันก่อนค่ะ ถ้าเป็นหวานสอนหวานจะอธิบายให้ง่าย ๆ ก็คือเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์
อ่าครับผม
ก็คือถ้ามันมีความเร็วมีการเคลื่อนที่ มี balance เราก็จะไม่ล้มเหมือนเราขี่มอเตอร์ไซค์แบบนั้นค่ะ แต่การมีตัว tube แบบนี้ค่ะ จะเป็นสำหรับมือใหม่ ก็คือมันจะช่วยให้เรา balance เร็วขึ้น เหมือนว่าตัวเนี้ยค่ะ เวลาเรามีตัวเนี้ย มันจะเข้าโค้งได้ยาก แต่เราจะเหมาะสำหรับมือใหม่
อืม
safety เข้า ฝึกเล่นไปแล้วบอร์ดไม่จมน้ำคือบอร์ดจมน้ำหมายถึงว่าเข้าไปในเครื่องยนต์ ประมาณนี้ค่ะ
อื ม
ระบบการทำงานนะคะ อันนี้คือการเหมือน เรียกว่าปลุกเครื่องให้มันตื่น แล้วก็เสียบไปอีกรอบ ปึ๊บ เราก็ดันตัวขึ้นบนบอร์ด ก็เล่นคันเร่ง แล้วเวลา เครื่องเราก็ดึงออก
อ๋อ
แล้วมีอะไรที่หนูต้องรู้อีกไหมคะ ก่อนที่จะเริ่ม
อ่า เดี๋ยวเราจะใส่ชูชีพ
อ่า
ใช่ค่ะ เพื่อที่เราจะไม่จมแล้วถึงแม้ว่าเราจะว่ายน้ำเก่งขนาดไหน
ตัวนี้คือเราเราเราคานเราเราสามารถแบบคุกเข่าก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเรา อ่า เริ่มแรกเราจะยังไม่ยืนค่ะ เราจะสอนให้คุกเข่าคุกเข่าเก่งไหมคะ
อื
เก่งมาก
เออ
ม
ค่ะคุกเข่า
<laughs> ชอบ
ซึ่งเราจะหา balance ก่อนว่าเราถนัดเล่นซ้ายหรือเล่นขวา แต่อย่างหวานนะคะเวลาเขียนหนังสือเป็นคนถนัดขวา แต่เวลาเล่นบอร์ดอะค่ะถนัดเอาซ้ายนำ
อ่า
แล้วซ้ายเป็นคนถือคันเร่ง คือแล้วแต่ เมื่อกี้ก็เลยจะถามว่าเคยเล่น wakesurf หรือว่าเล่น wakeboard มาก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันอาจจะมีผลคือพอบางคนอ่ะมาเล่นตัวเนี้ยเราไม่ถนัดอย่างหวานพอมาเล่นอีกข้างหนึ่งอะไม่ถนัด มันก็จะแบบไม่ flow มันก็จะเป็นจุดอ่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมาหา balance ว่าใครเล่นตรงไหน แล้วก็เราจะเริ่มจากแบบนอนไปก่อน แล้วก็เพื่อทำความเข้าใจกับคันเร่งก่อน
อ่าครับผม
แล้วก็เลี้ยวโค้งหนึ่งรอบ
อืม
เราเลี้ยวยังไงอะคะ
เวลาเลี้ยว เวลาเลี้ยวอะค่ะ ก็คือการเอียง
อ๋อเอียงบังคับตัวอย่างนี
เอียงการเทน้ำหนักการเทน้ำหนักไปข้างใดข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
้ อ ม
มันจะเป็นสัญชาตญาณของเราพอไปปุ๊บแล้วเราจะอ่ะสมมติเราจะเลี้ยวซ้ายเราก็จะกิ่ง มันก็จะค่อยๆโค้งตีวงออกมา ใช่แต่ถ้าแบบระดับ advance เข้าไปแล้วค่ะ การเลี้ยวองศาเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการใช้น้ำหนักจากตัว core body ตัว hip แล้วก็ตัวขา ถ้าเห็นถ้าเห็นในรูปจากการแข่งขันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็จะเป็นการแบบเหมือนพลิกบอร์ดจากบอร์ดปกติอะถ้าคนมือใหม่ก็จะเลี้ยวแบบ จึ๊บแต่ถ้านักแข่งแล้วเราจะดันบอร์ดแล้วก็พลิกแบบแทบจะเก้าสิบองศาตัวแทบจะขนานไปกับน้ำ
โอ้
ใช่แต่เรายังไม่ต้องถึงขั้นนั้น
เราให้คุกเข่าให้ได้ก่อน
เครียด
ก็คุกเข่าเก่งก็ต้องได้อยู่แหละ
แต่แต่พี่คุกเข่าเก่งนะหลง
<laughs> ก็ดีแหละ
อืม
ดี
หลงถนัดยืนใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
มันก็จะมีเอียงๆนะก่อน
ไอเอียง
อ่
เอียงก็ได้อยู่
โอเคได้คุณครูพร้อมแล้วค่ะพร้อมไหม
า พร้อมครับ
ไปเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
อืม
โอ้โหโคตรเก่งนะ
เธอว่าไงอ่ะ พี่ว่า easy ง่ายๆเลยของนี้ แค่ดูรอบเดียวนะรู้เลยว่าจะต้องยืนท่าไหนอ่ะ
อือหือ
คือเห็นภาพตัวเองเป็นนักแข่ง
โอ้
เอาง่ายๆ
อนาคตไกล
พี่เอาใครก็ได้เอามาเลย เดี๋ยว รอดูคุณผู้ชมเล่นสามนาทียืนเลยมันก็ไปอย่างนี้เลย
เอวหวานซะด้วย
เร็ว หลงพี่ว่าหลงแพ้พี่แน่นอน
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปจอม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 
จุ๊ม
เป็นไงคะ สภาพเพิ่งเข้าใจคำว่าสภาพ
สภาพ
แบบจริงๆจังๆก็คือเมื่อกี้เลย จริงๆลงดีเป็นยังไง
อิ่มครับ
อิ่มหมายถึงว่าอิ่มความสุข
อิ่มน้ำ
<laughs> คือ คือฉันไม่ไหวมากเพราะว่า ตอนแรกคิดว่าไหวเบเบแต่ว่าพอขึ้นไปยืนแล้วตรงนั้นคือมันยิ่งสูงมันยิ่งหนาวเขาว่างั้น
ใช่
แล้วก็น้ำมันก็น่าเล่น เราก็เลยรู้สึกว่าเออลงเล่นซะหน่อยดีกว่า
แวะหน่อย
ซึ่ง
ยืนได้อยู่นะ
<laughs>
ก็ยืนได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
ได
ได้้
อาถามคุณครูทั้งสามคนดีกว่าว่าวันนี้พวกเราสองคนในการเล่น jetsurf วันแรกเป็นยังไงบ้างอ่ะครูหวานค่ะ
ก็เรียกว่าพัฒนาการเร็วค่ะก็ยืนได้อยู่บางคนบางคนก็ยังยืนไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้แต่นี่ก็คือยืนได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่น
ครับ
ยากไหมคะ
ยากครับแต่ว่าถ้าเราแบบ ไม่กลัวมันก็ยืนได้นะจริง
ใช่ กีฬานี้ก็คือใจมาก่อน
ๆใช่ครับ
อ่าแล้วคุณครูนะคะเป็นไงคะคุณครูก็คือเล่นอย่างเดียวเลย
ก็หมายถึงว่าให้บอกว่าน้องๆเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ จากการเฝ้าสังเกต
ก็จริงๆก็อย่างที่ครูหวานบอกเนาะว่าแบบว่าเขาก็พัฒนาการเร็วนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอันนี้ต้องใช้ใจนิดนึง เออ มันต้องใช้ความแข็งแรงของขาด้วย แล้วก็ core muscle ด้วยนะคะ แล้วก็ใจเนี่ยแหละสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะเล่นอันเนี้ยเบื้องต้นนะคะ ขาอาจจะต้องแข็งแรง core muscle อาจจะต้องแข็งแรงด้วยค่ะ ก็ต้องไปฝึกกันนิดนึงในเรื่องของ core muscle แล้วก็ขา
ซึ่ง core muscle แปลว่า
แปลว่า core muscle แปลว่ากล้ามเนื้อท้อง
หลงลีวันนี้เป็นไงบ้างคะให้คะแนนความสุขของตัวเองในวันนี้การออกมาทำกิจกรรม
ความสุข คือเต็มสิบนะครับ
ค่ะ
ให้ไปเลยยี่สิบครับ อีกสิบนี่คือครูสวย
หุย อ้า
ฉีดยาครูแล้ว
พิธีกรตายแล้ว
พี่กรณ์ก็สวยอยู่
สวยอยู่
ที่แปลว่า สวย สวย
ครูสามคนร้ายมากเลย ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะ ก็คือให้หลงลีฝากผลงานที่กำลังแสดงอยู่ตอนนี้ แล้วก็ฝากแฟนๆติดตามผลงานหน่อยค่ะ
เอ่อได้ครับเอ่อซีรีส์สองตัวที่เพิ่ง on air เอ่อ on air ไปหนึ่งตัว ชื่อเรื่อง Love Advisor ครับ เพื่อนทักว่ารักนะ อีกหนึ่งเรื่องกำลังถ่ายทำอยู่ครับ ชื่อ That's My Candy นาย Candy ของฉันครับ on air ทาง LINE ที วี ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เย้ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปนี้จนจบด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ฝากอย่างหนึ่งคือกด subscribe และกด follow ช่องทางออนไลน์ของคมชัดลึกเอาไว้ด้วย วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ หลงลีนะคะขอบคุณคุณครูทั้งสามคนค่ะ
ขอบคุณครับ
และก็ที่สำคัญขอบคุณสถานที่นี้ด้วยนะคะ ANAN Club เมืองทองธานีค่ะ และที่ขาดไม่ได้ขอบคุณชุดสวยๆของพายและหลงลีจาก
บิลบองครับ
อ้าฉันโยนให้นางเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
ขอบคุณคร
สวัสดีค่ะ
ับ